สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุขหมองสุบอน
ให้
หมากหน่อยนะ
เมื่อนี้กลับมาพบกันแล้วพี่น้องเอ้ยกับซ่อง
รุ่นไหน
น้องมวยเส้นเก่าเส้นเคย
ยังได้ไก่ได้หน่อยก็แบบ เดียวกัน
เมื่อนี้ก็บุกมาที่ร้านเจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
หาก็ขึ้นแต่ดำไห้ดำนา
มาแล้วคนสั่งกาแฟนม
เมื่อนี้ก็พาน้องมวยพี่น้องเอ้ยมา
หลังจากคือจากดำหน้าก็อยากกิน
เลือก หมาก โม่พี่น้อง
กินบักโม
ของหวานๆเติมหน่อยจักหน่อย
อ่ากำลังเห็นก๋วยเตี๋ยวลูกค้าพี่น้อง
อืม เจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ดำหน้าแล้วหรือบ่เจ๊
ท่านเลยดำหากะลงลกกะมือนี่
ไอ้ก็อยากอยากอยากงาน
โอ้สาวจอยตัวแหลกเลยสาวจอย
เออว่าสิไปส่วนพระจอยมาดามซอยพี่น้องหาแจ็คสิยอมหรือเปล่า
อืม ว่าสิไปดำหน้าว่าสิไปดำน้ำดำหน้าซอยบ่าวควานว่าซั่น
แค่บ่าว
บ่เห็นพ่อมือยังบ่ทันไป
ให้บ่าวควันไปเงาะให้บ่าวคงไปเงาะ
เออ
เพิ่นงอนว่ะ
จักบ่าวควันจักบ่าวควันสิได้เนาะ
จากไผสิได้พี่น้องเอ้ย
ตากันใหญ่เขาจ่อยว่า
สาวจอยช่วงนี้กินหอมสะดีแรงพี่น้องเอ้ย
อัน ซื้อของกินเมื่อกับทานได้ของกินหานได้คนว่า เออขันหานเทิงหรือบ่กิน
เกลียด
เออเขียดแห้ง เอามาได้เลย ของหกพันบ่
เรื่องกันโลดสาวมวยเออ
ใบหาสิบบาทงานเยอะ
ยัง หาก็ขึ้นแต่โลกาพี่น้องเอ้ย
กินยาแตงโมเย็น
เฮาก็สิได้ซื้อ
เจ็บปวดด้วย
แตงโมไปให้อั่น แม่ใหญ่บุญรอดแล้วก็บ่าวแม่นเนาะน้องแม่น
เดี๋ยวเอารถมาหาให้
เพิ่นขึ้นไปดำไห้ดำหน้าเมื่อยๆ
ได้ลุงกับพี่เด้อต้องหวย
ๆบ่ค่อย แล้วมาหาพันมา
เบิ่งถล่มก็ได้เออ
สำคัญมาแล้ว ประมาณเดียวกันเลย
น้องมวย คือเลือกหลายแท้จะเอาอันใดกันแน่
เอาเลยเด้เอาซองบ่
เออสองสอง
ซอง แช่ตู้เย็นไว้ กินเย็นๆ
หน่วยเสาหาก็หน่วยสี่ ก็หน่วยเสาหาได้หน่วยเลือกรถ เย็นเลย
ให้ซุปอยู่บ่เฮ้ย จะมาเหลือเป็น
เลือกรถ
นี่แหละ อีเตี้ยมันถึงยัง เดี๋ยวถาใจเงิน มื้อนี้อันยาเพิ่นกันพูดว่า มันจะอยากดำหน้าเพิ่นก็มันจะอยากขายของ
ลูกค้าข่าวร้ายพี่น้องเอ้ย
ลูกค้าเขาหากันหลาย
ลูกค้าเพิ่นข่าวร้ายมื้อนี้
ก็ถ้ากระว่างเนี่ยได้
อืม มาเยือนร้านเจ้เกาเหลาถึงที่มื้อนี้
โมเมนต์กับได้กิน
<laughs> หาก็ขึ้นแต่ดำไห้ดำนา ไปพี่น้อง
ส่วนนี้ก็สิเห็นหน้าอันทีมงานครบยากแน่อยู่ดอก
แม่น ส่งดำนาพี่น้องเอ้ย
เธอดำไห้ดำหน้าไผก็ เจ้าหน้าไผหน้ามัน
ได้แต่หน้าว่าหนาแล้วก็
อืม
เลยพี่น้องเอ้ยไปฟอกกันอยู่เที่ยงหายเที่ยงหน้าพุ่นเลยเนาะหลังจากซื้อหมักหมูมาแล้วนะพี่น้องเฮาก็แวะมาให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่พี่ก่อน
สบายดีพี่น้องกินหมังโม่ลูกซื้อมาให้
เอาแวะมาให้เพิ่นแล้วเฮาก็จะออกหน้าไปให้เบาแม่นกับแม่ใหญ่บุญรอดเพิ่นน้องมวยเฮาก็ขึ้นเถนะให้หน้าหน้า
สวัสดีป้าลุง
หน้าซีดเลย
ก็ปาดเชียงค่ะ
เบิ่งว่ามันสีแดงหรือจังใด
ที่ชุบอยู่บ่
อืม
ป้
ป๊
แด
า
ง
าโธ่พี่น้องเอ้ย
คักคัก
นี่
เอาตัวนี้พอไว้กินเลย
โบสเอาตัวนี้ผู้เดียว
เพิ่นสิเอาตัวนั้นพี่น้องเอ้ย
จะกินข้าวยังอยู่กัน
กินกับคนปลาแห้ง
ปนไปแห่แล้วกันชิ้นนี้แหละของหวาน
หมักหมูของหวานพี่น้องเอ้ย
กินกับเขาว
เพิ่นเข้ามาบ้านนี่บ่แม่นมาหยังได้พี่น้องเลี้ยงงัวเพิ่นมาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่พี่เพิ่น
เพราะว่าหญ้าอยู่เพื่อนมันก็หลาย
เรื่องว่าเผาเพื่อน
แม่นเผาเฮือนแล้วก็เลี้ยงงัวส่วนแม่ใหญ่อั่นบุญรอดเพิ่นก็หาอยู่หากินเนาะหาหน่อไม้อิหยังนี่แหละเฮ็ดทาลูกเฮาก็พากันดำไห้ดำหน้าหาก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วก็พาน้องมวยอั่นมาซื้อหมักหมูน้ำเจ้เกาเหลานี่แหละ
ทาลูก ซุปซุปขักหญ้าเอ้ย
เผาเพื่อนพี่น้องเอ้ยเผาเพื่อนอะไรก็มาเขาทาลูก
แล้วก็นึ่งข้าวเนาะ
คำจะหน่อยคำ
นี่มันต้องพอหวานอยู่บ่
คำจะหน่อยก็หนึ่งเขา
เบิ้งเบิ้งห้าสิบบาทนะกินดูมันสิหวานอยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นปิดมาใหม่ๆหวานบ่พ่อ
หวาน
หวานบ่ล่ะ
หวานว่าซั่น
เฮาก็สิได้เอาออกกันแล้วพี่น้องยานเขาถ่ายกินข้าวกินน้ำ
เฮาก็สิได้ออกหน้ากันแล้วเนาะบาดนี้ แม่นไปซะมวยไป ออกหน้าไปไปพอกันอยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อ
หอดเที่ยงไห้เที่ยงหน้าแล้วจ้า
สบายดี
สบายดี พี่น้องกินข้าวตอนเที่ยง
บ่แม่เป็นคือไปชี้อยากคืออายอายแน่เลยเขากล้องซอกซ้ำเถื่อยังสิอายอยู่ กินกินเอาไปทางนอกนะเฮ้ยหมู่นะ
เดือนสบายดีไหม
จะไม่ได้ป่าลุงบอกให้ทำสงเพื่อนในโลกว่าคู่หลวงนะ
อืม
น้องแค้นได้สะ
อืมน้องแค้นเอาเบิ่งดูลูก
สบายดีครับล่ะ
ลองดูลูก ขอบคุณเพิ่นดูลูกล่ะ
ฝากติดตามด้วยน้องเดือนสิ
กินข้าวเที่ยงเนาะหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเฮาก็สิลงดำไห้ดำหน้า
เป็นอะไร นะเป็นไงหวานเลย
ตอนแรกนี่เฮาสิลงดำเนาะบ่ควรเนาะเพราะว่า
แม่น
ตอนเช้านะเฮาก็ทั้งดำทั้งโลกะโลกะก็หญ้าหลายหลายบ่อยากสิเว้านานได้โลกะแต่เช้านั่น
เฮากับแบกหันไปใหญ่เนาะ
แต่เช้าฮอดเที่ยงนั่น
จะไปตัวนี้มองไว้เยอะ
เอาไปใหญ่กิน ฝากติดตามช่องน้องมวยพี่น้องพี่น้อง
กินข้าวแกงหน่อไม้ต้นเที่ยง
หวานอยู่บ่บ่ควัน
สุดยอดพี่น้อง
แล้วแซ่บ
ปาเถอะ
หวาน
สมสมกับว่าเพิ่นหากะปิดอลีเนาะ
ฮักกับ แม่นฮักกับพีมาจากสวนเจ๊กับเราอ่ะหาประกันเพิ่นว่าสุดยอด
โอ้ยคักคัก มีแกงหน่อไม้น้ำซองถ้วยเบิ่งเบิ่งเมนูก่อน
อู้แซ่บๆเลย
ฮะ
ไข่ต้มแล้วก็ต้มเห็ด แกงหน่อไม้
ฮะ
แล้วก็พร้อมไปด้วยแตงโมหวานหวานเย็นอยู่เฮ้ย
อืม ผักเลย
อืมแกงเอากู
แดดเลยเดี๋ยวนี้กะ ขนาดว่าท่านได้ลงนี่นี่แดดแป่ง
พร้อมกับแกงหน่อไม้พี่น้อง
ของกินของอยู่ตอนเที่ยง
สีสันหน่อไม้ มื้อนี้โอ้ยดีกว่ามื้อวานพี่น้องเอ้ยนี่
<laughs> เมื่อวานนี้สิมีแต่ เพิ่นสิใส่พริกพริกสุกโอ้ยบ่แม่นพริกดิบเนาะมันเลยบ่เป็นสีแดง
มื้อนี้ค่อยแน่
มื้อนี้หันมีมีทั้งผักขะแยงแล้วก็
นี่ก็ขะแยงอ่อน
ขะแยงอ่อนพอดีเลย
หอมหอมแซ่บแซ่บ
อืม บ่มีหยังเหมือดบ่แม่แกงหน่อไม้มีแต่หน่อไม้ล้วนๆบ่
ไม่แต่น้ำไม้
อืม กินอิ่มๆได้เปรมเอ้ยมื้อนี้บ่ได้พักผ่อนได้
อืม
กินแล้วนี่สิลุยเลยได้เฮานี่
ก็เห็นได้แล้วคนชาวนา
อืมกับ หาก็ขึ้นมา
มือเช้านี่บ่แม่นเพิ่นลุยแหลกพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
สังเกตเบิ่งเสือเพิ่น <laughs> ขาดแล้ว อดเอาดำนาแล้วเอ่ยสิพาไปหาดำนารับจ้าง เฮ็ดได้แหละ เฮาก็ดำสามโคตรเนาะเพื่อสิแล้วแม่นอยู่หน้าก็บ่หลายแต่ว่า มันก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อย แซ่บอยู่เป็นแกงหน่อไม้มื้อนี้แม่น
อืมแซ่บอยู่
ลงห้องแต่ซื่อเลย แซ่บอยู่พุ่นว่ะเมื่อวานนี่กินแบบจึงๆจังๆ <laughs> มันบ่มีผักขะแยงอ่อน
มื้อนี้หอมผักขะแยงอ่อน
มื้อนี้ไข่กว่าเมื่อวาน
อืมผัดบ่มีอะนะ
เมื่อวานนี่บ่หอม
<laughs> มื้อนี้ไข่กว่าเมื่อวานนี่ผัดบ่มีแนวขุยเนาะเมื่อวานน่ะผัดมีผักแหวนขุยคักได้เมื่อวานเนี่ยคักนำผักแหวน หญ้าเกาเหลา หมักหมูหวานแซ่บเด้อจ้า
เคยบอกสิสิลงหา
เก็บใหม่ๆคักๆสมกับเพิ่นว่าหากะปิดใหม่ๆเพิ่นปลูกบ่เฮ้ย
แม่น บ่จะเพิ่นมาแต่ไสเฮาบ่ฮู้นำเพิ่น
หรือว่าเอามาจากบ้านปู่บ่ ปู่คงบ่ เพิ่นก็ปกติเพิ่นขายกันหน่วยยี่สิบบาทเนาะแต่เพิ่นลดให้สมวยกับคนกันเองเพิ่นว่าลดให้หน่วยห้า ห้าพันกีบ
ทำไมเนี่ย
อืม
กินโลดกินโลด
เพิ่งก็มีอยู่
มือมือว่านนี่ก็เป็นมือวันเป็นวันเกิดของน้องดาเนาะที่สปุยเอาลงคลิปให้เบิ่งสมวยก็บ่ได้ไปร่วมงานเพราะว่าสมวยนั่นไปเยี่ยมแมงตาโอ๊ตมานะแต่ว่าซื้อนมมาไว้เนาะซื้อนมมาไว้แล้วก็เอาไปให้เพิ่นมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิป เอาไปให้เพิ่นกินบ่ได้ถ่ายคลิป ซื้อนมแพ็คหนึ่ง
เร็ว
พยาบาลเพิ่นเพราะว่าทางเข้าไปอันเฮือนหยากับเรา ผ่านหน้าฐานพยาบาลเพิ่น ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ป่าลุงเอ้ยดำหน้าบุกซองเถา
อืมสะหลวนมือแล้ว
อืม เฮ็ดจังได๋เพิ่นก็ซองเถาดำหน้า เฮาก็ บ่ทันได้แล้วเนาะถ้าแล้วก็ถ้าแล้วก่อนเพิ่นก็พังเบิ่งสิได้ไปซอยเพิ่นบ่หรือว่าสิพาน้อง ไปหาเงินก่อนเจอจังใด นี่แหละสุดบ่าวควันลงดำหน้ากับน้ำเพิ่นใส่นี่แหละ จนดำจนแหลหมด
ยังบ่ทันเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยหาก็ขึ้นมาเมื่อกี้นี่
ใส่ส่งใส่ส่งบ็อกเซอร์กับเสื้อแขนสั้นลงดำหน้า
แดดแดด ไว้พี่น้องเอ้ยแดดแห้ง
แดดแบบนี้พุ้ยบ่ไหวเพิ่นว่า
นอกจากกินข้าวนี่แล้วนี่ครับบุกต่อพี่น้อง
มื้อนี้สิบ่ได้พาพักผ่อนบ่ได้พาบ่แม่นพักผ่อนได้อบัดนี้
บางคนก็สิได้ขอผักไปจักชั่วโมงพี่น้องเอ้ยบ่ไหว
ป้าชั่วโมงหนึ่ง
แม่น
ชั่วโมงหนึ่งหน้าหาสิเดินอยู่บ่ได้นี่
เอานะ
อ้าโธ่ แกงหน่อไม้ คน คนสี่ห้าคนแต่หน่อไม้ตักสองถ้วย
คนสี่หาคน คนกินแค่สามคนพี่น้องเอ้ย
คนกินสามคน
ได้สี่คนเลย
หน่อไม้สี่ห้าถ้วย
อาก็ออกไปเลย
หน่อไม้สองถ้วยเกือบเต็ม
มื้อแซ่บผมว่านพี่น้องเอ้ย
อ่า
อืม
แต่แต่บ่มีอันผักแหวนคู่อีเนาะ
แม่น
มาเฮ้ย
กินหมกโม่ป้า
แค่นี้นอนได้เลย แซ่บแล้วเฮ้ยมือนี่ มาลองมันเลยกว่า
ขึ้นมาจันเลย นี่พี่น้อง
เฮ็ด เฮ็ดถ้าเอาแม่เพิ่นไปหามาเช้านี่เพิ่นมาต้ม หลังจากมาแตะหาเฮ็ดแล้วแล้วก็ ไปหาหน่อไม้มาต่อนี่กินเที่ยง ตอนแรกจักสิเป็นกินหยังบัดนี้
แม่มาโม่นะแม่
จ้ะ
หน่วยยี่สิบบาท เป็นจั่งใดแม่นสิลงสู่ไว้บ่หรือว่าสิพักผ่อนลุยแล้วบ่หรือสิพักผ่อนก่อน
เลยเลยก็ดีคือกัน
นานคนขยันแนวนี้แหละ
อันนี้ได้
ลุยเลยเพิ่นว่าบ่แม่นว่าเอื้อยสิพาบุกเลยนี่น้องนี่สิพาเอื้อยบุกให้บ่าวขวัญลาเลยเนาะบัดนี้ลาบ่าวขวัญ
จ้าสวัสดีพี่น้อง
คือสิบ่มีแห้งแล้วเพิ่นคักแหล้ว
บางคนก็จะขึ้นมาแต่นาไฮนาหน้าเนาะไปซื้อมะงูปานเจกับเราบอกกันถึงใจลาคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพบกันคลิปหน้าโชคดีพี่น้องสบายดี
สบายดี